อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยใบงานที่ห้านะคะ ใบงานการแยกส่วนประกอบของคำนะคะที่ครูให้ไปเมื่อวันจันทร์ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยนะคะ ว่านักเรียนทำถูกไหมเข้าใจเข้าใจหลักการแยกส่วนประกอบของคำยังไงนะคะ เริ่มข้อหนึ่งเลย เอาเริ่มจากข้อตัวอย่างเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะคำว่าผูกผอพึ่งสระอูกอไก่ผออูกอผูก เรามาดูช่องแรก ช่องแรกเขาบอกว่าพยัญชนะ ช่องที่สองสระ ช่องต่อไปวรรณยุกต์และช่องสุดท้ายตัวสะกดอ่าพยัญชนะ อันนี้พยัญชนะนักเรียนก็รู้ดีนะคะ พยัญชนะก็คือพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกสระก็คือสระอะสระอาสระอิสระอี นี่คือสระทั้งหมดนะคะวรรณยุกต์ก็คือเอกโทตรีจัตวา ตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวที่อยู่ด้านหลังของของคำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูคำแรกผูก ผูกพยัญชนะต้นคำว่าผูกคือตัวพยัญชนะตัวแรกที่เราเปล่งเสียงออกมานะคะ ที่เราเปล่งเสียงออกมาก่อนการสะกดคำผอ ผอก็คือพยัญชนะตัวนี้นะคะคำว่าผูกผอพึ่งคือพยัญชนะ อ่าสระก็คือ สระอูคำว่าผูกผออูกอผูกเห็นไหมคะสระคือผสมด้วยสระอูวรรณยุกต์คำนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาไม่มีส่วนตัวสะกด อ่าตัวสะกดก็คือตัวกอไก่ มาตราแม่กกส่วนเรื่องมาตราเดี๋ยวครูจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าอยู่มาตราแม่กกก็คือตัวสะกดคือตัวกอไก่อ่า พยัญชนะตัวที่เราเปล่งเสียงเป็นตัวสุดท้ายของคำเขาเรียกตัวสะกดนะคะคำที่หนึ่งตามตัวอย่างได้แล้วต่อไปคำว่าโป๊กคำที่สองคำว่าโป๊กดูนะคะโป๊กเวลาเราสะกดคำเราเปล่งเสียงพยัญชนะตัวแรกโป๊กปอปอก็คือพยัญชนะต้นก็คือตัว ปอปานะปอสระคืออะไรปอโอนั่นคือสระ โอค่ะ ปอโอ วรรณยุกต์มีไหมคะวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ปอโอกอโปกไม้ตีโป๊กเพราะฉะนั้นมีวรรณยุกต์ ตรีอ่าตัวสะกดก็คือ กอไก่ พยัญชนะตัวสุดท้ายที่เราเปล่งออกมาปอโอกอโปกไม้ตี โป๊กนะคะต่อไปเป๊กคำว่าเป๊ก อ่าคำพยัญชนะตัวแรกที่เราเปล่งเสียงนะคะ ปอ อ่าเอ สระคือสระเอ ปอเอ อ่า วรรณยุกต์คือวรรณยุกต์มีวรรณยุกต์ไหมคะมีวรรณยุกต์ตรีปอเอกอ เปก ไม้ตีเป๊กนะคะตัวสะกดก็คือตัวกอไก่เหมือนเดิมนะคะต่อไปคำต่อไปนะคะ คำว่าตามตออามอตามตออามอตามนะคะบางคนสะกดตออาตาตามอตามแบบนี้ก็สะกดได้นะคะแบบนี้ก็สะกดได้ลงตัวเหมือนกันแต่หลักการแจกลูกคำการแจกลูกเราต้องแจกตออามอตามนะคะพยัญชนะต้นก็คือตอเราเปล่งเสียงตัวแรกเลยตอสระคือสระอะไรคะ สระอาตออามีวรรณยุกต์ไหมคะตัวนี้ไม่มีวรรณยุกต์ค่ะตัวสะกดคือตออามอ มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะหรือว่ามาตราแม่กลมนั่นเองต่อไป คำว่า ทออะนอทันคำว่าทันทอพยัญชนะก็คือตัวทอเราเปล่งเสียงตัวแรกทอสระคือผสมด้วยสระอะนะคะไม่ใช่สระไม่หันอากาศนะไม่ใช่นะสระอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะ เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะเปลี่ยนรูปนะคะผสมด้วยสระอะค่ะ ผสมด้วยสระอะทออะตัวสะกดวรรณยุกต์ไม่มีนะคะตัวสะกดก็คือทออะนอ ทันเราเปล่งเสียงตัวตัวสุดท้ายนั่นเอง อ่ะนอ นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะหรือว่ามาตราแม่กลต่อไป คำต่อไปคำว่า หายหาย หายก็คือหอใช่ไหมเราเปล่งเสียงหอหอคือพยัญชนะต้นนะคะหอสระผสมด้วยสระอาหออา วรรณยุกต์คำนี้ไม่มีค่ะหออายอ หายหออายอหายนะคะ ต่อไป ได้คำว่าได้ดอเราเปล่งเสียงตัวแรกเลยค่ะดอผสมสระดอ ไอ ดอไอ ได ไม้โท มีไม้โทนะคะไม้โท ได้ดอไอไดไม้โทได้วรรณยุกต์เอ่อตัวสะกดตัวสะกด ตัวสะกดไม่มีนะคะตัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะดอไอไดไม้โทได้มีแต่พยัญชนะต้นสระและวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์โท อ่ะต่อไป ต่อไปนะคะคำว่า และลอเราเปล่งเสียงลอ แอะก็คือสระแอะ ลอ แอะนะสระแอะค่ะลอแอะเป็นคำว่าและมีวรรณยุกต์ไหมไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาและไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไป คำว่าเล่นลอเอนอเลนไม่เอกเล่นลอเป็นพยัญชนะต้นนะคะเอก็คือสระเอลอเอ อ่าลอเอนอนอคือตัวสะกดลอเอนอเลนไม้เอกวรรณยุกต์เอกค่ะคำนี้มีวรรณยุกต์เอกลอเอนอเลนไม้เอกเล่นตัวหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าน้ำนอนอคือพยัญชนะต้นนออัมข้อนี้คือผสมด้วยสระ อัมนออัมนำไม้โท น้ำนะคะไม่มีตัวสะกดนะคะและคำสุดท้ายลานลอเปล่งเสียงลอลอเป็นพยัญชนะต้นลออานอ เออไม่ใช่ค่ะอ่าคุณขอโทษนะคะข้อนี้เขียนผิดช่องนะลูกลออา นอนอคือตัวสะกดนะคะนอลานช่องนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะไม่ไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีนะคะข้อนี้นะคะ อ่าทั้งหมดนี้เลยทั้งหมดนี้นะคะเป็นเฉลยนะคะนักเรียนทำแบบนี้ไหมถ้าทำแบบนี้แปลว่าถูกต้องนะคะ ฝึกทำนะคะแล้วก็เอามาส่งครูวันจันทร์นะคะ อ่าคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ